สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนะอย่ารอทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลบเฮ้มองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนะควอฟก็แพ้คาบ้านให้กับฮันเตอร์ไป 1-4 อีนี้ต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะนะจ๊ะกากาตาพรีเมียร์ดิวิชั่นเอนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของเรนโบว์เปิดบ้านเสมอกับเพียเลสไป 0-0 นะจ๊ะไข่ไม่แตกยักหน้ายักเอวส่วนอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะยูไนเต็ดซิกิมเล่นในบ้านนะเอาชนะโมฮัมหมัดานไป 3-0 นะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวอ้าวนั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะจะได้อัดคลิปนี้ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศของศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 ชิงแชมป์สโมสรโลกนะระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยผลเป็นแบบไหนดูเอาเองที่หน้าจอนะและเกมนี้เจ๊ดำก็บรรยายด้วยที่โมโน29และโมโนแม็กซ์กับพี่จอมบอบูนั่นเองนะจ๊ะเมื่อคืนใครได้ดูอยู่คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าสนุกมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลก่อนเลยตอนนี้เนี่ยนะผู้เล่นขาออกกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก 2 คนที่ตกเป็นข่าวหนาหูเลยวันนี้ข่าวเรียงกันให้ 2 ข่าวแรกเลยก็แล้วกันคนแรกนั่นคือหลุยส์เดอะไบทอมดิอาร์ตนะจ๊ะปีกจอมดีดทีมชาติโคลอมเบียของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกพี่เสือจากบุนเดสลีกาเยอรมันล่าสุดสื่อเยอรมันอย่างบิลรายงานออกมาแบบนี้เขาบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะกำลังเร่งเครื่องเลยที่จะเจรจาสัญญาส่วนตัวเงื่อนไขต่างๆนานากับเอเย่นของลุยดิอาสรวมไปถึงเจ้าตัวเนี่ยนะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จการซื้อตัวดิอาสมาเล่นให้ที่อาริอันส์อารีนานั่นเองนะจ๊ะโดยรายงานก็กล่าวมาบอกว่าทีมดังแห่งแคว้นบาวาเรียเนี่ยจะขึ้นข้อเสนอเบื้องต้นอยู่ที่ 60 ล้านยูโรและรวม add-on ที่ 20 ล้านยูโรไปเบ็ดเสร็จจบที่ 80 ล้านยูโรในแพ็กเกจของหลุยดิอาสนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้นะมันจะไป matching กับราคาที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลเขาตั้งเอาไว้ว่าดิอาสจะย้ายทีมได้ก็ต่อเมื่อมีแพ็กเกจรวมทั้งสิ้น 80 ล้านยูโรนะซึ่งตอนนี้ตัดคู่แข่งทิ้งเลยบาร์เซโลนาตอนนี้ไม่มีเงินพอที่จะซื้อลุยดิอาสนะจ๊ะหลังจากแห้วนิโก้วิลเลียมไปก่อนหน้านี้ก็ตามเนี่ยนะแต่ปัญหาการเงินของบาร์ซ่าก็ยังไม่ถูกเคลียร์ 100% นะจ๊ะกลายว่าตอนนี้เป้าหมายหลักของบาเยิร์นคือดิอาร์ตเป้าหมายหลักของดิอาร์ตคือบาเยิร์นแล้วและเขาว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยนะปีกวัย 28 ปีเนี่ยเริ่มสนใจในการย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกจริงๆแล้วและพร้อมรับค่าเหนื่อยที่อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะถ้าไปบาเยิร์นรับเพิ่มขึ้น 3 เท่าตัวตอนนี้มันหลายกระแสนะพวกแกนะบางกระแสบอกว่าดิอาร์ตรับค่าเหนื่อยที่ 140,000 ต่อสัปดาห์ยังไม่หักภาษีพอหักภาษีเสร็จเบ็ดเสร็จมันก็จะจบแต่ประมาณ 7-8 หมื่นหักภาษีที่อังกฤษเนาะบางเจ้าก็บอกว่าจบที่ประมาณ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบหักภาษีแล้ว 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็แล้วแต่สื่อบางสื่อมันก็ตัวเลขไม่ค่อยตรงกันนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นั่นแปลว่าโอกาสที่ดิอาซจะรับค่าเหนื่อย 3 เท่าจากบาเยิร์นมิวนิกถ้ารับ140,000จริงๆ ไปอยู่บาเยิร์นจะรับสัปดาห์ละ 420,000ซึ่งที่เราว่ามันเกินไปแปลว่าตัวเลข140,000เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ยังไม่หักภาษี แต่ถ้ามองกันว่าถ้าหักภาษีแล้วเหลือสัก 60,000 3 เท่าเป็น 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อันนี้ค่อย make sense หน่อยนะในมุมเจ๊ดำนะส่วนแต่ละสื่อรายงานไม่ตรงกันก็ว่ากันไปกันแล้วกันนะจ๊ะเพราะเรื่องค่าเหนื่อยบางทีมันต่างกันนะมันไม่มีใครให้ตัวเลขที่แบบ confirm 100%ว่ารับเท่านี้แน่ๆนั่นเองนะแต่ตอนนี้ดิอาซกับบาเยิร์น deal on เรียบร้อยนะจ๊ะเอาอีกหนึ่งคนที่จะนำบอกไว้นั่นคือเดอะกลองจุ่มคาจาปองดาวินนูนเยสในศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยตกเป็นข่าวกับนาโปลีหนาหูเลยเพราะการย้ายออกของวิเตอร์โอซิเมนที่จะย้ายไปอยู่กับกาลาตาสรายในตุรกีซูเปอร์ลีกเริ่มจะมีเค้าโครงความเป็นจริงแล้วทำให้นาโปลีต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมนะและตอนนี้ตกเป็นข่าวกับนาโปลีหนาหูเลยด้วยราคาประมาณ70ล้านยูโรเลยนะลิเวอร์พูลตั้งเขาไว้ประมาณนี้เพราะตอนที่ซื้อมาจากเบนฟิก้าตอนนั้นก็ประมาณ85ล้านนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ฟาบริโซโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังก็รายงานออกมาแบบนี้เขาบอกว่าอันนี้หลังจากที่โอซิเมนจะย้ายออกจากนาโปลีแล้วนี่นะสัญญาใหม่ของดาร์วินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลและทีมชาติอุรุกวัยก็เป็นเป้าหมายใหม่ของนาโปลีด้วยแล้วก็สุดสัปดาห์ที่แล้วนาวินกับนาโปลีคุยกันแล้วแล้วเขาอยากจะย้ายด้วยแล้วก็มองว่าความสำคัญระหว่างดาวินกับนาโปลีเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนเลยตอนนี้อ่ะนั่นคือดาวินนูนเยสเดอะกล่องจุ่มนะจ๊ะกับนาโปลีซึ่งถ้าเกิดลิเวอร์พูลปล่อยดิอาซได้80ล้านยูโรปล่อยดาวินได้70ล้านยูโรรวมกันนี่เอาไปซื้ออเล็กซานเดอร์อิซัก150ล้านยูโรสบายๆเลยนะไปดูคู่ชิงชนะเลิศของศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพทีมแรกกันหน่อยเพราะคลิปนี้ที่ on เนี่ยจะนำอัดก่อนที่คู่เปแอสเชกับเรอัลมาดริดจะเตะกันนะจ๊ะนั่นคือเชลซีนะฐานอากาศฮารักเอาชนะฟลูมิเนนเซ่ได้ 2-0 จาก 2 ประตูของชาวเปโดนั่นเองนะจ๊ะเล่นเอาเอนโซเฟร์นันเดสกัปตันทีมคนเก่งของเชลซีเนี่ยออกมายอมรับเลยโอ้โหจะเจอปารีสจะเจอมาดริดไม่ได้ต่างกันเลยหนักพอกันนั่นเองนะจ๊ะโดยเอนโซบอกแบบนี้เขาบอกว่าสำหรับเอ็นแล้วมันไม่ต่างกันหรอกพี่จะเจอปารีสหรือเจอเรอัลมาดริดใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาชิงนะมันก็ต้องเป็นเกมที่หนักอยู่แล้วก็ต้องตามนั้นแหละแต่เชลซีของเราเนี่ยจะยึดติดกับแผนของเราและการทำงานของเราเราจะพยายามอย่างมากเลยที่จะเอาแทคติกของเราเนี่ยลงไปใช้ในเกมนัดชิงชนะเลิศไม่ว่าจะเป็นปารีสหรือเรอัลมาดริดเราจะสู้ขาดใจอันนั้นคือเอนโซเฟร์นันเดสขุนแผนแห่งทูปเตมีบริดจ์สแตมฟอร์ดบริดจ์นะจ๊ะของฐานะขารักเชลซีนั่นเองอ่ะรอชิงเรียบร้อยคลิปนี้ on รู้แล้วว่าเชลซีดวลกับปารีสหรือเรอัลมาดริดนะจ๊ะไปต่อที่พระเอกของเชลซีกันหน่อยแล้วกันจะดำดูอยู่วันนั้นชูเอาเปโดรนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติบราซิลนะที่ย้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวรวมเบ็ดเสร็จแพ็กเกจที่60ล้านปอนด์เนี่ยนะลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกให้เชลซีพวกเหมา2ประตูในชัยชนะที่เชลซีชนะฟลูมิเนนเซ่ได้ 2-0 เลยนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวก็ไม่ได้ดีใจกับ2ประตูที่เกิดขึ้นเพราะเขาเนี่ยเป็นเยาวชนของฟลูมิเนนเซ่ก่อนจะย้ายไปอยู่วัตฟอร์ดเมื่อปี 2020 นั่นเองนะจ๊ะโดยก็สัมภาษณ์กับดาโซนแบบนี้หลังจบเกมแม้จะได้รางวัล Superior Player of the Match หรือ Man of the Match แล้วก็ยิง2ประตูสุดสวยเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่า เปว่าเป ก็ดีใจนะพี่ที่เปยิงประตูให้เชลซีได้อะแต่ว่าเปมาคิดดูอะบอลรายการนี้มันมีความสำคัญมากๆเลยกับฟลูมิเนนเซ่เพราะพวกเขาจะทำเงินได้เยอะมากๆถ้าเข้ารอบไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นเปก็ทำได้แค่ขอโทษแหละแต่เปเป็นมืออาชีพพอตอนนี้เปสวมเสื้อเชลซีเล่นให้เชลซีหน้าที่ของเปคือช่วยเชลซีชนะให้ได้ยิงประตูให้ได้และเปก็ทำได้สำเร็จมันเหมือนฝันเลยยิง2ประตูแบบสุดสวยแบบนี้นะแต่นั่นแหละมันผ่านไปแล้วหลังจากนี้เปและเพื่อนร่วมทีมจะโฟกัสไปที่รอบชิงแต่เปบอกเลยว่าเปมีความฝุดๆเลยกับ2ประตูนี้ก็ถือว่ายิงได้อย่างสุดสวยในการประเดิมสนามเป็นตัวจริงให้กับเชลซีสำหรับชาวเปโดรนั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งข่าวนะที่แฟนอาร์เซนอลก็ลุ้นว่าไม่อยากให้มาแฟนเชลซีก็ลุ้นว่าอยากให้ไปสักทีนั่นคือโนนี่มาดูไอเค <laughs> มาดูไอเก้นะจ๊ะปีกชาวอังกฤษวัย 23 ปีนะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่แล้วก็พวก BBC Sky Sport รายงานตรงกันว่าไอ้ปืนใหญ่แฟนไปเดียงอาร์เซนอลยื่น bid แรกให้เชลซีเรียบร้อยที่แพ็กเกจรวม 50 ล้านปอนด์รวม add-on นั่นเองนะจ๊ะโดยดีลนี้เนี่ยส่งหาเชลซีแล้วแต่เชลซีบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพิจารณาเพราะว่าตอนนี้กำลังโฟกัสอยู่ที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นเองนะจ๊ะโดยปีกวัย 23 ปีเนี่ยย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อมกราคมปี 2023 นะลงเล่นไปทั้งหมด 92 เกมทุกรายการยิงไป 20 ประตูกับ 9 แอสซิสต์นะจ๊ะก็ทำให้ถ้าย้ายตลาดรอบนี้จริงจะเป็นผู้เล่นคนที่ 2 นะจากเชลซีที่ย้ายไปอยู่อาร์เซนอลหลังจากเกป้าอาร์ซิบรากาประตูทีมชาติสเปนเนี่ยย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์มาแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะแฟนอาร์เซนอลบอกเฮ้ยดีลนี้ไม่อยากได้แฟนเชลซีบอกเฮ้ยมึงช่วยเอาไปทีว่ากูก็ไม่อยากให้มันอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เลยต่างฝ่ายต่างแย่งกันไม่ได้แย่งกันเอานะแย่งกันให้อีกฝั่งไปแบบนี้นั่นเองสำหรับโนนี่อีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่เตรียมจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้รบสีฟ้านั่นคือเจมส์แม็กอาร์ตี้นั่นเองนะโดยตัวรุกวัย 22 ปีของซิตี้เนี่ยนะจ๊ะตกเป็นตัวสำรองนับตั้งแต่กลับมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะได้รับโอกาสลงเล่นหลอมแหลมมากๆและสัญญาเหลือกับซิตี้แค่ฤดูกาลเดียวทำให้ตอนนี้ฮูโก้เวียนาผอ.กีฬาของซิตี้คนใหม่เนี่ยก็ตั้งค่าหัวของแม็กอาร์ตี้ไว้ที่ 20-25 ล้านปอนด์นะจ๊ะและมีทีมดังนะทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็กัลโช่เซเรียอิตาลีกำลังให้ความสนใจในกัปตันทีมชาติอังกฤษชุดU21 นั่นเองนะเจ้าตัวเนี่ยเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของซิตี้เลยอยู่ตั้งแต่ปี 2021 นะจ๊ะแล้วก็ลงสนามประปรายนะเล่นไปทั้งหมด 27 นัดทำได้ 7 ประตูสัญญาเหลือปีเดียวและไม่มีการต่อสัญญาใหม่ก็เลยต้องปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะเอารอดูตัวนี้ก็ของดีนะจะนำมองว่าถ้าได้ไปอยู่ทีมแบบระดับกลางๆแบบเอเวอร์ตันระดับแบบเวสต์แฮมแบบนี้น่าจะทำผลงานได้ดีแต่ตอนนี้เขายังไม่เฉลยว่าจะไปอยู่ทีมไหนนะจ๊ะไปดูที่1คนนะอย่างแอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของพี่พรีลิเวอร์พูลล่าสุดก็ได้เขียนข้อความจดหมายไว้อาลัยให้กับดิโอโก้โชตารุ่นน้องคนสนิทนะที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่สเปนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็วางดอกไม้วางจดหมายไว้ที่บริเวณนอกสนามแอนฟิลด์หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกเก็บตัว pre-season ฤดูกาลใหม่เรียบร้อยนั่นเองนะโดยจดหมายของ ร็อบโบเนี่ยเขียนไว้แบบนี้เขาบอกว่าหัวใจของพี่เนี่ยสลายเลยนะน้องแต่พี่บอกว่าพี่จะขอบคุณทุกๆความทรงจำที่น้องเนี่ยมอบให้กับพวกเรามาโดยตลอดพี่จะคิดถึงน้องนะรักเสมอน้องชายพี่แล้วก็ลงท้ายว่าร็อบโบนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง คนที่สนิทสนมกลมเกลียวเป็นอย่างดีนะกับดิโอโก้โชตาผู้ล่วงลับนั่นเองนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าแคมป์รายงานตัวฝึกซ้อมก็จริงรอ pre-season นัดแรกในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้หรือว่าวันอาทิตย์นี้แต่ยังไม่มี confirm ว่าตกลงจะเตะหรือไม่เตะสภาพร่างกายสภาพจิตใจของผู้เล่นลิเวอร์พูลจะพร้อมหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะไว้จะนำตามเซาซีให้นะข้ามมาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดก็ประกาศหมายเลขเสื้อของมาตุสคุณปู่ <laughs> คุณย่านะจ๊ะตัวรุกทีมชาติบราซิลที่ย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอร์สมาอยู่กับยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์รับเสื้อหมายเลข 10 ของมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดไปครองเรียบร้อยนั่นเองนะโดยแรชชี่เนี่ยถูกปล่อยตัวไปอยู่กับวิลล่าไปสวมเบอร์ 9 ที่วิลล่าก่อนจะถูกส่งกลับมาเพราะเขาไม่ซื้อขาดเนี่ยทำให้ตอนนี้หมายเลขของแรชชี่ยังไม่มีและเตรียมจะย้ายออกจากสโมสรค่อนข้างแน่นะจ๊ะรวมไปถึงพวกเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชนะไอหมูนันโตนี่อเลฮันโดนิวคริสโนโรนัลโดการาชัยการาโชนะจ๊ะไตเรลมานาเซียแล้วก็แรชชี่เนี่ย5คนนี้จะต้องย้ายออกแน่นอนเพราะว่าให้มารายงานตัวแล้วแต่ไม่ต้องฝึกซ้อมไปหาสโมสรใหม่ได้เลยเปลี่ยนว่าตอนนี้ทั้งรูเบนอโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดแล้วก็ทีมงานของยูไนเต็ดเนี่ยนะจ๊ะก็แจ้งไปยังเอเย่นแล้วก็ทีมงานของบรรดา5นักเตะนี้ว่าเอางี้ระหว่างนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยไปหาทีมเลยหาทีมให้ได้ให้เรียบร้อยแต่ถ้าไม่มีใครเอามือจริงเดี๋ยวค่อยกลับมาฝึกซ้อมร่วมกันในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะจ๊ะรอดูแล้วน่าจะกลับมาครบแหละไม่มีใครเอาชั่วโมงนี้ส่วนหมายเลข10ก็ตกเป็นของมาตุสคุนย่าเรียบร้อยใครจะทำเสื้อยูไนเต็ดสกรีนเบอร์10อย่าไปสกรีนแรดฟอร์ดนะไม่ได้นะเปลี่ยนเป็นคุณย่าเรียบร้อยนะจ๊ะไปต่อกันที่ผึ้งน้อยกลอยใจอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะล่าสุดรายงานตัวฝึกซ้อม pre-season ใหม่เรียบร้อยนะจ๊ะโดยโค้ชคนใหม่เนี่ยที่ยกระดับตัวเองจากโค้ช set piece ขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่นั่นคือคีธแอนดรูแทนที่โทมัสแฟรงค์เดอะตุ้งติ้งที่ไปคุมสเปอร์นั่นเองนะปรากฏว่าไม่มีเงาของแบรนด์เอมเบอร์โมเว้ยตัวรุกทีมชาติแคเมรูนวัยอวัยวะเพศ <laughs> เบญจเพศ 25 ขวบที่เป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนาหูตอนนี้นะฤดูกาลที่แล้วลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 38 เกมให้เบรนท์ฟอร์ดและยิงไปถึง 20 ประตูเนี่ยผลงานดีมากทำให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวางค่าตัวของเอมเบอร์โมไว้ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์นะจ๊ะเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วน่าจะไปถึงด้วยเพราะยูไนเต็ดตอนนี้ตกเป็นรองซะอย่างนั้นสัญญาเอมเบอร์โมเหลือกับเบรนท์ฟอร์ด1ฤดูกาลและมีโอกาสบวกเพิ่มได้อีก1ฤดูกาลโดยต้นสังกัดสามารถ trigger หรือว่า ทำให้สัญญามันต่อไปได้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูแล้วกันนะไม่มารายงานตัวนั่นแปลว่าอาจจะคุยกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วเอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวต้องย้ายทีมแล้วอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีเงาไม่มีชื่อของเอมเบอร์โมในรอบ pre-season ครั้งแรกของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะโอกาสย้ายสูงแหละแต่ว่าจบเมื่อไหร่แค่นั้นเองรอหน่อยนะแฟนยูไนเต็ดนะส่วนเพื่อนซี้ของเอมเบอร์โมอย่างโยอันวิสซ่านะจ๊ะตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์พักพลังประชาไก่กุ๊กกุ๊กนะจ๊ะหลังจากสเปอร์เนี่ยได้โทมัสแฟรงค์เดอะตุ้งติ้งโค้ชเก่าของเบรนท์ฟอร์ดไปคุมเนี่ยนะก็เลยเตรียมจะดึงกองหน้าวัย 28 ปีรายนี้เนี่ยเข้ามาช่วยสเปอร์ล่าตะข่ายอันนี้รายงานจาก BBC นะเชื่อถือได้เขาบอกวิซ่าเนี่ยรับความสนใจจากหลายสโมสรนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นฟอเรสต์นะมันจะเป็นทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปัจจุบันเนี่ยก็เลยดูแล้วมีโอกาสจะย้ายทีมสูงมากเพียงแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเขาบอกแบบนี้เฮ้ยถ้าวิซ่าย้ายเอมเบอร์โมมึงอยู่ก่อนนะแต่ถ้าเอมเบอร์โมย้ายวิซ่ามึงก็อยู่ก่อนนะเขาไม่อยากจะเสียทั้ง2คนออกไปเพราะ2คนนี้ยิงประตูรวมกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ย 39 ลูกพวกแกคิดดูเพราะนั้นถ้าเสีย 2 คนนี้ไปเบรนท์ฟอร์ดต้องหาตัวรุกยังไงให้ยิงประตูได้เทียบเท่า 2 คนนี้มันยากมากนะจ๊ะอ่ะรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วยอนวิซ่ากับสเปอร์จะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะโทมัสแฟรงค์เขาบอกเอาจริงนะเธอ อีกหนึ่งคนที่ย้ายออกจากฟูลแลมไปแล้วก็ไปเผชิญโชคเผชิญภัยที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ที่บุนเดสลีกาเยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นคือเจ้าปาลินปู่ <laughs> เจ้าปาลินญานะจ๊ะกองกลางตัวรับทีมชาติโปรตุเกสวัย 29 ปีนะก็เตรียมจะย้ายกลับมาอยู่ในอังกฤษอีกรอบหนึ่งหลังจากล้มเหลวกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะโดยตอนนี้สปอร์ตบิลสื่อเยอรมันเขารายงานว่ามีแอสตันวิลล่านะมีไบรตันโฮฟเบียนจับตามองดีลนี้อยู่อย่างชัดเจนเลย และก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมด้วยที่มองอยู่ห่างๆตอนนี้2เต็งแรกคือวิลล่ากับไบรตันนะจ๊ะโดยกองกลางวัย 29 ปีเนี่ยนะลงสนามไปแค่ 45 ทีในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก และก็ไม่ได้เป็นตัวจริงเลยตลอด 5 นัดในทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยดูแล้วน่าจะหมดอนาคตที่บาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างแน่นั่นเองตลอด 18 เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวไปอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยนะก็เคยเป็นนักเตะค่าตัวระดับหลัก 60 ล้านยูโรนะเอางี้จะดำบอกแบบนี้มูลค่าของปาลินญาเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรบาเยิร์นเนี่ยซื้อเข้าไปเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนจากฟูลแลมคือ 51 ล้านยูโรแต่ปัจจุบันค่าตัวหรือมูลค่าของปาลินญาเนี่ยเหลือไม่ถึง 30 ล้านยูโรนั่นเองเพราะไม่ค่อยได้ลงสนามมันจะเอารอดูนะถ้าย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษก็น่าจะกลับมาพุ่งปริ๊ดได้อีกครั้งหนึ่งเพราะเคยประสบความสำเร็จกับฟูลแลมไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันที่คาเบียเตบาสกันหน่อยนะประธานลาลิก้าตัวแสบเนี่ยนะก็โดนกล่าวหาโดยสื่อนะในสเปนหลายต่อหลายสื่อซึ่งอันนี้ฟังหูไว้2หูนะเขาบอกว่าเผยข้อมูลความลับทางการเงินและสถานะทางการเงินของบาร์เซโลนาให้นิโก้วิลเลียมและแอตเลติกบิลเบาเนี่ยทราบทำให้นิโก้บอกเฮ้ยงั้นกูไม่ย้ายมาบาร์ซ่าแล้วต่อสัญญากับบิลเบาไปอีก 10 ปีแล้วกันแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ 55 ล้านยูโรนะจ๊ะให้กับบิลเบาสำหรับบาร์เซโลนานะโดยฮาเบเตบาสเนี่ยเขาไปเจอกับประธานสโมสรของบิลเบาแล้วก็พูดคุยเรื่องของข้อมูลการเงินของบาร์เซโลนานะทำให้บิลเบาเนี่ยรู้เลยอุ๊ยบาร์ซ่าการเงินยังไม่นิ่งนี่ว่านะแล้วรวมไปถึงค่าใช้จ่าย limit ที่มันถ้าซื้อนิโก้วิลเลียมมาเนี่ยอาจจะลงทะเบียนเป็นผู้เล่นไม่ได้ ทำให้ส่งข้อมูลเนี่ยไปให้นิโก้วิลเลียมและเอเย่นทำให้ผู้เล่นอย่างนิโก้วิลเลียมก็เลยตัดสินใจอยู่กับบิลเบาต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ แสบนะอีคาเบเตบาสตัวนี้นะ เอาอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่เตรียมจะเป็น free agent ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นคือดูชานวลาโฮวิชนะศูนย์หน้าทีมชาติที่เมาตลอดเวลาอย่างเซอร์เบีย <laughs> นะจ๊ะในวัย 25 ปีเนี่ยสัญญาเหลือกับยูเว่แค่ 1 ฤดูกาลตอนนี้จารุก้าดิมาซิโอของ Sky Sport เขารายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยบอกเลยกูไม่ไหวกับมึงแล้วค่าเหนื่อยมึงก็แพงฟอร์มมึงก็ไม่ดีเตรียมเจรจายกเลิกสัญญาปีสุดท้ายและไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อย 24 ล้านยูโรให้กับดูชานวลาโฮวิชซึ่งจะดำไปกดเครื่องคิดเลขมาตกสัปดาห์หนึ่ง 460,000 ยูโรต่อสัปดาห์นะค่าเหนื่อยนะซึ่งสูงมากนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะก็โดนลดบทบาทมาโดยตลอดนะในช่วงหลังฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นไป 21 เกมยิงไป 10 ประตูแล้วก็เป็นตัวสำรองของรองดาวโกโลมัวนี่ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสนะจ๊ะโดยวลาโฮวิชเนี่ยย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับยูเว่เมื่อปี 2022 ตอนนั้นค่าตัวรวมเบ็ดเสร็จ 82 ล้านยูโรนะเล่นไปทั้งหมดทุกรายการ 145 นัด ยิงไปแค่ 58 ประตูเท่านั้นเองนะจ๊ะก็ทำให้ยูเว่ไม่ต้องการจะต่อสัญญาใหม่ให้ออกไปและเตรียมยกเลิกสัญญาเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายด้วยนะซึ่งถ้าวลาโฮวิชเป็นฟรีเอเจนต์เชื่อว่าหลายทีมน่าจะจีบเขาค่อนข้างแน่เป็นว่าค่าเหนื่อยที่แพงของเขาเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้หลายๆทีมถอยกรูดนั่นเองนะจ๊ะต่อที่อินเตอร์มิลานนะล่าสุดก็แจ้งไปยังกาลาตาสรายเรียบร้อยนะจ๊ะว่าถ้าอยากได้ตัวฮาคานชคาโนลูกองกลางทีมชาติตุรกีวัย 31 ปีของอินเตอร์เนี่ยอย่ามาซื้อกันแค่ 17 ล้านยูโรที่ยื่นมารอบแรกอินเตอร์ปัดทิ้งเลยตั้งค่าตัวของมิดฟิลด์ชาวเติร์กรายนี้ไว้เนี่ยนะที่เหลือสัญญาถึงปี 2027 กับงูใหญ่ไว้ที่ 30 ล้านยูโรถ้าไม่ถึงเลขนี้ไม่ขายโดยจาลูก้าดิมาซิโอสกายอิตาเลียเขาบอกแบบนี้บอกว่าอินเตอร์มิลานไม่มีแผนการขายฮาคานชคาโนลูด้วยราคาที่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรเด็ดขาดเพราะชคาโนลูยังเป็นกำลังสำคัญของอินเตอร์ในฤดูกาลหน้าและเขาจะกลับมารายงานตัวปรีซีซั่นกับอินเตอร์แบบปกติโดยที่จะไม่อยู่ในตลาดซื้อขายอีกต่อไปก็ถือว่าถ้าเงินไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ได้ไปเงินมาผ้าหลุดบอกแค่นี้กาลาตาสรายเอามาห่อเลย 30 ล้านยูโรเอาตัวชคาโนลูไปเลยนะจ๊ะทีนี้ดีลของชคาโนลูที่มันชะงักอยู่เพราะมันมีดีลของวิเตอร์โอซิเมนนะจ๊ะล่าสุดสื่ออิตาลีรายงานกาเซต้าเดโลสปอร์ตคอเรเล่เดโลสปอร์ตรายงานตรงกันเขาบอกว่าตอนนี้กาลาตาสรายยื่นข้อเสนอรอบใหม่ให้กับวิเตอร์โอซิเมนในการดึงตัวเจ้าตัวจากนาโปลีเป็นค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโรเรียบร้อยนั่นเองนะซึ่งดูแล้วออเรลิโอ เดลาเรนติสประธานจอมตื่นของนาโปลีก็พร้อมปล่อยตัวทางด้านของโอซิเมนแน่ๆนะจ๊ะแต่กาลาตาสรายมันก็บอกว่าเฮ้ย 75 ล้านก้อนเดียวแพงไปผ่อนได้ไหม ผ่อนจ่ายหน่อยได้ไหมนะในรอบ 5 ปีเนี่ยผ่อนเป็นงวดงวดงวดไปจนครบได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วนาโปลีจะพร้อมรับเงินผ่อนจากกาลาตาสรายหรือเปล่านะจ๊ะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไปอยู่กับกาลาแบบยืมตัวเนี่ย41 นัดฤดูกาลยิงไป 37 ประตูแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ตุรกีซุปเปอร์ลีกและแชมป์บอลถ้วยในประเทศตุรกีได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะปิดท้ายที่เรื่องราวของโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงนะหลังจากก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวว่าจะโดนลดชั้นลงไปปรับตกชั้นเพราะผิดกฎเรื่องการเงินเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะ DNCG หน่วยงานตรวจสอบการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยนะก็ตัดสินใจเจรจากับทีมงานของลียงโดยมิเชเล่คังเนี่ยนะเป็นประธานสโมสรคนใหม่แทนที่ของจอห์นเท็กสเตอร์รวมไปถึงมิเชลเชลินเก CEO ของสโมสรเนี่ยก็เข้าไปพบกับคณะกรรมการอุทธรณ์ของ DNCG เมื่อวานนี้นะจ๊ะแล้วก็พูดคุยตกลงได้ดีคณะกรรมการอุทธรณ์ก็ตัดสินให้ลียงเนี่ยรอดพ้นจากบทลงโทษไม่โดนปรับตกชั้นไปสู่ลีกเดอร์นะเพราะสโมสรลียงเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยเป็นหนี้คือ 500 กว่าล้านยูโรเรื่องของค่านงค่าเหนื่อยนะเงินหมุนเวียนก็ไม่พอทีเนี้ยเขาก็เลยอุทธรณ์มาขออยู่ในเรื่องต่อแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะใช้เงินประกันประมาณ200 ล้านยูโรใน 2 ปีข้างหน้าเพราะอะไรลียงเนี่ยได้อยู่ในลีกเอิงต่อเนี่ยเงินมันเข้ามหาศาลได้ไปเล่นบอลยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าเงินก็พอจะเข้ามาเพราะนั้นดูแล้วหมุนเวียนตรงเนี้ยเงินทองรวมถึงขายตัวผู้เล่นซื้อตัวผู้เล่นปรับลด structure โครงสร้างค่าเหนื่อยน่าจะพอทำให้ทีมเนี่ยรอดจากการล้มละลายได้ทีนี้คณะกรรมการอุทธรณ์ก็เลยบอกโอ้เข้าใจไว้ฟังได้ถ้างั้นก็ไม่ต้องตกชั้นก็แล้วกันแต่ต้องไปเคลียร์เรื่องทีมเรื่องของเงินค่าจ้างค่าเหนื่อยให้เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนโอลิมปิกลียงลงไปยิงว่าไม่ต้องตกชั้นไปลีกเดอร์แต่ก็ต้องเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินตรงนี้ให้จบ 500 กว่าล้านยูโรโอ้โหไปติดหนี้เขาขนาดนั้นได้ยังไงนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะเลยก็แล้วกันนะจ๊ะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีเหรอดนะเจอหน้าเจอตากันอวยพรกันทุกครั้งเลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะคิดหวังอะไรตั้งใจทำมุ่งมั่นให้เต็มที่ขอให้ประสบความสำเร็จใครเจออุปสรรคในชีวิตเจอเรื่องยากๆอยู่เศรษฐกิจไม่ดีงานการที่ทำอยู่ติดขัดหรือว่าการลงการเรียนอะไรไม่สำเร็จขอให้วันนี้เป็นวันที่เปลี่ยนแปลงของพวกแกทุกคนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกันแล้วกันนะเจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย